หนูชื่อวินนี่ค่ะ Jack Russell นะคะ
สวัสดีค่ะหมอแป้งแพทย์แผนไทยพิรมนกันกุลวิธีจากคลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจโรคยานะคะ อันนี้รีวิวให้จากเป็นผู้เลี้ยงน้องหมานะอันนี้หมาแจ็ครัสเซลตัวเมียนะคะ ชื่อน้องวินนี่นะคะ อ่าเวลาเราเลี้ยงน้องนะเราก็ตรวจความเรียบร้อยนะคะเราก็ดูตานะว่าตื่นเช้ามามีขี้ตาไหมร้อนในไหมนะคะ ให้เราดูที่เหงือกนะคะว่าสีเหงือกน้องชมพูดีไหมนะคะ นะอันนี้สีเหงือกชมพูจริงนะคะ แต่ด้านบนด้านล่างสีไม่ค่อยเสมอนะคะ แล้วก็ดูลิ้นนะคะว่าลิ้นสีเป็นยังไงนะคะ ดูลิ้นนะ ทีเนี้ย ปกติอ่ะสุนัขเขาก็จะมีโรคของเขานะบางทีเขาไปเลียเนี่ยอย่างเงี้ยขาเนี่ยพอเราดูแบบนี้ปุ๊บรู้เลยว่าน้ำเหลืองเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะคะ พอน้ำเหลืองเริ่มไม่ค่อยดีเราก็ต้องให้ยาไปแก้ร้อนในนะคะ แล้วก็พวกยาแบบไปช่วยให้น้ำเหลืองแข็งแรงนะคะ เราก็ต้องดูหูด้วยนะบางทีหมาบางตัวนะหูมันบวมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดูเรื่องสีการขับถ่ายนะ ดูตามตัวมีเป็นก้อนไหม ตอนนี้เริ่มมีเป็นก้อนแล้วว่าตัวนี้มันอ้วนด้วย อ่ะ ดูเล็บดู แบบนี้ว่าโอเค มีเห็บมีอะไรไหมนะคะ เพราะบางทีเห็บมันก็ทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดได้นะคะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้น วินนี่ ได้เวลากินยาแล้วนะคะอันนี้ ให้ยา บำรุงน้ำเหลืองนะคะ เอากลืนจี <laughs> กินยายาก ตัวนี้จะกินยายากหน่อย อ่ะ เอากลืนออกมาเอา เอานิ้วโป้งหยอดลงไปลึกๆเลย ไงได้ยัง ยังเหรอ กลืนลงไป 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 ยังไม่กลืนอีก อื้อหือ เป็นไงขมเลย โอเค